ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ธรรมทำให้งาม ธรรมทำให้งาม สอง ประกอบไปด้วยหนึ่งขันติ คือความอดทน อดได้ทนได้เพื่อบรรลุความดีงามและความมุ่งหมายอันชอบ สองโสรัจจะ คือความเสงี่ยม อัธยาศัยงาม รักความประณีต หมดจดเรียบร้อยงดงาม พระพุทธองค์ทรงบอกธรรมทำให้งาม ประพฤติตามนำตนให้ไปได้สวย ธรรมส่งผลจนคนธรรมนำอำนวย สู่ผลด้วยช่วยถึงดีมีคุณธรรม หนึ่งขันติดำริไว้ได้ความอด เป็นธรรมจดอดทนไว้ไม่ถลำ ทำความอดจดจำไว้ให้ถึงธรรม อดทนธรรมนำถึงที่ดีทุกคน ความอดทนทำให้ตนถึงจุดหมาย อดทนไว้ได้บรรลุสู่ฝั่งพ้น ธรรมที่ชอบประกอบไว้ให้อดทน ธรรมถึงพ้น ทนอดนั้นขันติธรรม โสรัจจะความเสงี่ยมเจียมตนให้ อัธยาศัยในน้ำจิตประณีตล้ำ รักความสวยด้วยเสงี่ยมเปลี่ยมงดงาม มารยาทความกิริยาน่าชื่นชม ความเสงี่ยมเจียมกายใจให้ประณีต บรรทัดขีดเขียนวาดไว้ทำได้สม อุปนิสัยให้น่ารักมักนิยม ชนสุขสมนิยมถ้อยเรียบร้อยงาม